ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทาง สวท นราธิวาส FM 98.25 เมกะเฮิรตซ์ แล้วคุณจะรู้ข่าวสารก่อนใคร สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะ ได้เวลากลับมาติดตามรับฟังข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการประจำวัน สำหรับข่าวที่น่าสนใจวันนี้ จังหวัดนราธิวาสเตรียมจัดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานวันแม่แห่งชาติที่พระตำหนักทักษิณราชนิเวศน์ นายสนั่น พงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเปิดเผยว่า ศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานได้กำหนดจัดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานวันแม่แห่งชาติ วันที่ 11 ถึง 13 สิงหาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ในรอบพื้นที่เขตพระราชฐานของแต่ละภูมิภาค โดยพื้นที่ภาคใต้ได้มอบหมายให้ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดนราธิวาส จัดกิจกรรมที่อาคารเฉลิมพระเกียรติสิริกาญจนทักษิณ พระตำหนักทักษิณราชนิเวศน์ อำเภอเมืองนราธิวาส สำหรับกำหนดการพิธีเปิดกิจกรรมดังกล่าวในวันที่ 11 สิงหาคม 2565 เวลา 10 นาฬิกา ผู้ร่วมกิจกรรมพร้อมกัน ณ บริเวณพิธีเวลา 10 นาฬิกา 30 นาที ประธานเดินทางมาถึงบริเวณพิธี เปิดกรวยกระทงดอกไม้ ธูปเทียนแพ เพื่อถวายราชสักการะ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากนั้นประธานและผู้เข้าร่วมกิจกรรม เยี่ยมชมกิจกรรมต่างๆ ในงานกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานวันแม่แห่งชาติ ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทาง สวท นราธิวาส FM 98.25 เมกะเฮิรตซ์ แล้วคุณจะรู้ข่าวสารก่อนใคร